โอ้ท่านผู้ชม สี่หัวเรือลากจูง ปี 2567 นะคะ สี่หัวเรือลาก ว้าว เปิดฤดูกาล 2567 หน้าน้ำหลาก โอ้โห ลำโน้นเอียง มองไม่เห็นแล้วบังกัน โอ้ย เสียงกระหึ่ม อีตารางอยู่เรือโป๊ใส่เสื้อชูชีพทุกท่านเลยดีมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม อันนี้น้ำขึ้นสูงเป็นพิเศษนะคะท่านผู้ชม เขื่อนปล่อยน้ำอยู่ที่ 1,118 ลูกบาศก์เมตรนะคะ น้ำขึ้นเยอะกว่าเมื่อวานมากเลย เปลี่ยนเชือกใหม่กันเป็นแถวเลยนะคะท่านผู้ชมดูเชือกนะเชือกใหม่ยกม้วนใหม่เลยนะคะหลายตังค์ ต้องบอกหลายตังค์ รองรับฤดูน้ำหลากปี 2567 โอ้น้ำเหนือกำลังมาแล้วนะคะท่านผู้ชม เลี้ยวสไลด์โค้งด้านทิศตะวันออกของวัดพนัญเชิงโค้งหักศอก วิ่งทวนกระแสน้ำแม่น้ำป่าสักนะคะท่านผู้ชมจุดนี้น้ำเป็นคลื่นเลย ถ้าอยากจะเดินตามเรือต้องวิ่งนะคะใส่รองเท้าผ้าใบวิ่งค่ะ เดินตามไม่ทันค่ะ เดี๋ยวกันไปแล้วนะคะ เรือส่งท้ายดึงควันกบท้องฟ้าเลยลูกพี่ น้ำเป็นคลื่นขนาดนี้ สุดยอด น้ำขึ้นสูงกว่าทุกๆวันของปี 67 เลยนะคะ ก็ขึ้นสูงมาแล้วแล้วก็ลงไป ลดระดับลงไปก็ลดระดับไปเกือบเดือนนะ ตอนนี้ก็ขึ้นสูงก็คือสูงมากๆ ต่อไปนี้ก็จะขึ้นทุกวันแล้วนะคะ น้ำเหนือลงมาจากสุโขทัยแล้ว ช่วยดันนะคะ เรือตรงท้าย ดันติดเลยค่ะ ผมขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกับตุ้มขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ลูกพี่กระดันยาวเลย ขบวนนี้ พ้นโค้งหักศอกด้านทิศตะวันออกของวัดพนัญเชิงไปแล้วก็จะไปเจอตอม่อสะพานสองตอม่อนะคะตอม่อสะพานปรีดี กับตอม่อสะพานที่วิ่งเข้าเกาะเมืองอยุธยา แล้วก็จะไปเจอโค้งนางคำโค้งตัวเอสนะคะ โค้งกลับหัว โค้งตัวเอสกลับหัวนะคะเลี้ยวไปเลี้ยวมา โค้งนั้นก็ไม่ธรรมดานะ เกิดอุบัติเหตุหลายครั้งแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆชาวเรือนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไปละค่ะ